บอสต่อได้ไหมบอส
แตก
ตอนกูเผลออ่ะกูแค่นี้ตอนกูมืออ่ะโง่แค่นี้หรอเก่งตอน
ผู้หญิงทีละคนพี่
โอ้ยโทษพี่หยอย
พี่เจมส์ปล่อยให้มาเล่นเลยพี่เจมส์ปล่อยให้มาเล่นเลยพี่
เล่นไปเล่นไป
เก่งจังตอนกูมือเก่งจัง
ปล่อยให้มาเล่นแตกเจมส์ถอยป่านี่ข้างหลัง
อันนี้สนามบินนะ
เจมเจมเจมรอแป๊บนึงเจม
ใช่ใช่ใช่สนามบินล่างครับสนามบินล่างของโกดัง
Nope.
ไปดิไปดิ
เล่นดูได้นะเล่นดูได้นะโอเค
พี่กิน
ไปเบียร์กินไปแล้วเบียร์กินไปแล้วไป
ไม้นำเลยพี่ขอตึงๆไม้เข้าก่อน
พี่ไม่มีเชิญเฮานานมีแต่เชิญเฮินหง
หาสนับหาสนับหาสนับลิสาตัวสนับสองเลยสนับสองเลยช่วยช่วยลิสา
โอ้ยโทษ
มาเชเจ็บมาเชเจ็บอุ้ย
แตกแตก
ตามไหนพี่ตามไหน
ไว้ปล่อยไว้
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไว้ปล่อยแตก
ตีพี่ดอตีตีตีมันสวย
ไม่เข้าเยอะไม่เข้ากันเยอะไม่ต้องเข้ากันเยอะไม่ต้องเข้ากันเยอะ
รถสนับรถสนับรถสนับ
แตก
เหลือหนึ่ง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 ช่วยหน่อย
อุ้ยโทษโทษ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสนับ
อุ้ยโทษอุ้ยป้าสวย
พอ
ตีมันตีกูไหมอ่ะ
พอเอาดิเอาดิเอาดิ
เหลือหนึ่งเอาดิเอาได้ดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เยอะไปลุงเยอะไป รถจะเหนือไป
อ่า อ่าอ่า ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกๆในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะอย่ามึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงัดกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงอ่ะกูยกทั้งแคมมึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าใน เอ ที เอ็ม หรือแค่จำนวนกูก็เยอะกว่าแบงค์มึงอ่ะตอนกูท้าหาเมียมึงอ่ะเธอบอกว่าเธอสุดเขินงั้นช่วยท้าบอกผัวเธอด้วยว่าลบมันช่วยให้แม่งหยุดเหลิงไม่งั้นชีวิตจะยุ่ยปัญหาของมึงจะไม่หยุดเหยิงราตรีนี้พวกกูคลองเวลานี้คือนาทีฉุกเฉินทำได้ทุกอย่างกูไม่ค่อยสนแนวไม่เคยสนรถสนเรือสนแจวห้องเมียมึงกูไม่ค่อยไปไม่ใช่เพราะเชี่ยอะไรแต่กูแพ้ขนแมวกลับบ้านมาไม่กูถามขนใครขอโทษที่รักเธออย่าทิ้งผมไปขอโทษที่ไม่ค่อยสนใจที่ไม่ค่อยจูบเธอเพราะเธอขมไป
ก็ตามตูดดูป้าทันนะครับ ราคาถูกกว่าด้วย
กูไอ้นั่น
ว้าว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 
ไอ้ ไอ้ฟาโล
กูตกแมปไปให้กูตกแมปไป กูดิ้นไปเชี่ย
รอรอรอกันรอรอรอ
What What the fuck เออหลังหลังหลัง
มาแล้วมาแล้ว
ซูเปอร์มันขึ้นมาจากแมปไม่เปิดไฟเลี้ยว
ไอ้เหี้ยขอไปกูเตะเราเตอร์ไป
ตะใหญ่
ขอบขอบไปเตะเราเตอร์ไปเว้ย
ซูเปอร์ซูเปอร์ขึ้นมาจากแมปไม่เปิดไฟเลี้ยว
ตกใจปะ
อะไรนะอะไรนะ
ตกใจปะเมื่อกี้โผล่จากข้างหน้า
ไม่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 
สมิธขึ้นมาไม่ไม่เปิดไฟเลี้ยวสมิธ
ที่มันแบบต้องไปหลับผมโผล่นรก
โอ้โห มึงจำสแกลเลยอ่ะ
ยังมาบายไม่ต้อนรับเหรอ
เออ
เฮ้ยเราอย่าทำพยายามผิดกฎ
นรกไม่ต้อนรับ
โอ้โหไอแปดสองร้อยแปด ต้องหาเฮ้ย
เฮ้ยโอ้เป็นเป็นไงอะสามร้อยแปดสิบเป็นไง สามร้อยแปดสิบอ่ะ
กำลังเทความเร็ว
น้ำอ่ะ
ไปเขาอยากเล่นในน้ำปะ
เขาอยากเปียกอ่ะ
ว่าเล่นยาก
ตามมาหน่อย
สงการวะ มันมีตัวเล่นเนินอยู่แล้วนะ
เราขึ้นวิ่งขึ้นเนินไหน
เสียงว่าใครเพิ่งมาวะ
หลังโดนหลังโดน ตัดหน่อยโดนสนับโดนสนับสาวตัดหน่อย
พี่สอง กูขี้สองเจเจ ขี้สาม
ตีไปเมษาตีเมษาตีไป
ตายตี
เมษาตามเมษาตาม
ตี ไอ้หมาโดนกูขี้
หมดหมดหมด หมดแล้วหมดแล้วไอ้ชิบะมันเลงดิ
พอพอสวยบูม
ตายไปดิ
ยังเหลือยังเหลือไปฉลามตัว
จริงคนคนเดียวคนเดียวพอ ให้บูมเล่นให้บูมเล่น คนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอ
สวย
พอเอาของเราไปเลยดึงศพเรามา
สองคนพอสองคนพอได้สองคนพอสองคนพอ
ตามเกมถ่ายตาม เกมเกมถ่าย
เขาจอดลงเขาลงเขาลงเล่น
เล่นเล่นเล่น เล่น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 
เฮ้ยเปียกี้ตัดให้ผมหน่อย
ไอ้เหี้ยฝั่งเขาสนับตึมเลย
ใครใครมีรถให้กูไปสัก
พี่เจมส์ ชน
เจมากูเจมากูเจมากู
ไอสัตว์
เดี๋ยวไปกับป๋าเดี๋ยวไปกับป๋า
ป๋าชนให้หน่อย
เจมส์เลยเหรออะไรเมื่อกี้
ป๋าชนให้หน่อยชนเลย
เย้ได้ยาพี่พีโคตรดี
ถามเลยไอ้คอป
โด
เฟี้ยว เจ๊เท่จัด
ไปไปไปลงเล่นเลยเฮียมองไม่เห็นคนเลยว่ะ
ไปลองเล่นกัน
เห็นแต่อาวุธลอยได้ว่ะ
เห็นแต่ลิปแบนอ่ะ
เข้าแล้วนะเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วครับ
เอาเปล่าเอาเปล่า
มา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 
ไปเลยไปเลยเล่นเลย แม่งมองไม่เห็นตัวคนว่ะ
เอาเลย
เห็นแต่ริบแบนริบแบนลอยได้
เอาแล้ววะ
ไม้ลุย
โอ้โหเชี่ยโคตร
ไป let's go
สวยพี่
อย่าลุมอย่าลุมกันอย่าลุมกันอย่าลุม
ค่อยค่อยค่อย
ผีมาตีนิสา
ป๋าเข้า
ชิบาต่อชิบาต่อชิบาเล่นต่อ
อุ้ยพี่ต้นโทษ
บอสต่อได้ไหมบอส
แตก
ตอนกูเผลออะกูแค่นี้ตอนกูมืออะโง่ แค่นี้เหรอเก่งตอน
ผู้หญิงทีละคนพี่
อุ้ยโทษพี่หยอย
พี่เจมส์ปล่อยให้มาเล่นเลยพี่เจมส์ปล่อยให้มาเล่นเลยพี่
เล่นไปเล่นไป
เก่งจังตอนกูมืออะเก่งจัง
ปล่อยให้มาเล่นพี่เจมส์ถอย
ตีมันดิ
เปล่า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 
ทีที
พี่ตูนเหรอ
ไป
แยกมาช่วยเซมิหน่อย
ถอยถอยพี่เจม
เก่งไอ้เหี้ย
เก่งจัง
ใจเย็นใจเย็นแทงกันเอง
ป๋าลง
ทีละคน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 ครับ
ไปสวยแตก
ให้ไม้เล่นบอกให้
เอา
พี่ขอโทษครับ
อะไรอ่ะ
ตีกูทำไม
ผมขอโทษครับพี่มันว้าร์ปมากเลยผมไม่เห็นตัวเลยอะผมเห็นแต่เรียบแบนลอยได้พี่
อุ้มพวกเราก่อน
คาเมล Channel.